ที่ในสวนก็เยอะเลยเนาะคนคึกคักอยู่ สายแล้วนะ <laughs> สวัสดีพี่บอยคร
ครับสัวัสดีครับ
บ ปีนี้ไป บุรีรัมย์เหลืองานวิ่งมีบุรีรัมย์
ATM
อ๋อ ATM ก็ไปนะครับ
เอ็มบุรีรัมย์
ATM ก็ 21 โลครับปีนี้ แต่อาจจะสละสิทธิ์เพราะว่าเก็บขาไปแข่ง
อ๋อ
เขาใหญ่
เขาใหญ่เมื่อไหร่ครับ
วันที่ 14 ธันวานะครับเขาใหญ่อีก100
โอเค
<laughs> โอเค นี่ถือว่าเป็น vlog แรกของอินดี้เลยนะ <laughs> ลองทำดูสู้ๆครับ เป้าหมายครับพี่ เป้าหมาย ATM 42 แน่นอนเลย เพราะว่าไม่ไปบางแสน
42 4ปลาย
4 ไปไป4 ชั่วโมงไปไป สู้ๆครับ
โอเค
พี่บอย healthy นะครับสู้ๆครับ
ครับ
ไหนเนี่ยเหรอ
เตรียมซ้อมแล้ว อันนี้แก๊งซ้อมสาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือก็นิ่มมือเขาหนาๆนิ่ม
เออ
นี่เป็น
จริงๆผมมีเสื้อแบบนี้เยอะเข้าใจเป็นอย่างนี้
สอบถามคนได้ที่สอง10
แก๊งซ้อมสาย
ชั่วโมงเป็นไงบ้างคะ10 ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่งาน Indy Party Run ได้
อันไหน
งาน
10งาน Party Run 10 ชั่วโมงเขาได้ที่ 2
เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศงาน
บรรยากาศนั้นเหรอ
อืม
อิ่ม
อิ่ม เราวิ่งอะครับคุณงานวิ่งครับคุณ
วันวิ่งก็ดีที่
อ้อ
63 ชั่วโมงเอ้ย63 กิโล
โอ้
หนีเข้าไปก่อนนะ
63 ชั่วโมง
งานจัด 10 ชั่วโมงนะไป63 ชั่วโมงละ
อ๋อเหรอ 63 กิโลเหรอก็วิ่งตามอาการอ่ะ ก็คือช่วงครึ่งวันแรกก็ ถึงเที่ยงเหรอตั้งไว้สัก50หรือ45 โลวิ่งได้39พอเจอแดดที่ไปไม่เป็น
ต่ำกว่าเป้านิดหน่อยครับแล้ว
เยอะนะ5-6 โลเยอะนะ
ไม่เยอะหรอกครับอยู่ที่ใจ
เยอะเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือพี่รักมาลากก็มันได้ เรียกความฟิตตัวเองได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเราวิ่งช้าๆมามันร้อน
นี่ใจมันฮึกเหิมใช่ไหมครับ
ได้เอาไม่ได้พี่รักกันไม่ได้
เตรียมซ้อมไปงานไหนครับ
ฮะ
เตรียมซ้อมไปงานไหนครับ
ไม่บอกดีกว่าได้ไหมจะยุ่งทำไมเนี่ย
วันนี้ซ้อมอะไรกันบ้าง
ครับนี่ครับซ้อมเลย
ซ้อมอะไรครับ
Tempo ค่ะ
เทมโปค่ะ
เอโปกี่โลว่าไปพี่
7 โล
19ไหม
7 โล
7 โล
เท่าไหร่ครับบอกพี่เขาไปด้วย
450
นี่เห็นไหมเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายคนในสนามนะน้องเต้ยนะครับ
อีดิต ครับ อีดิตหญิงอีดิตหญิง
อินหญิงอยู่ไหนอินหญิงอยู่ไหน
นี่
ลบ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  เห็นไหม
สู้ค่ะเราทำได้แน่นอนค่ะ
ใช่ถ่ายลอง
เป็นกำลังใจให้พี่นกด้วยนะคะ
ใช่ อันนั้นก็ฝุ่นแรก
ขอให้พี่นก full แรก happy ค่ะจบสำเร็จ
น่าจะ happy กว่าพี่แน่นอน
สมความปรารถนานะคะ
ลงเพราะตั้งใจจะไปลากเขา
ตัดละห้าละ
ใช่ พี่นกอ่ะครั้งแรก
พี่นก full แรก
ใช่
ขอไปยังคะ full แรก ขอไปยัง full แรก
ขอแล้วขอเรียบร้อยเขาจะ สวัสดีแมงแมง
อืม เพิ่ง6 โลเอง
เขายังไม่ถึง6 โลเลย
อืม
4 โลนิดนิด วันนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่นะ
10
10เมื่อวานไม่ได้วิ่งเนาะวันนี้ก็เลยมาเก็บ10แล้วก็
ยิงต้องเมื่อวาน10วันนี้10
ไม่เห็นไม่มีเลย ประมาณนี้ ไปด้วยกัน โหเพชรดีนะเนี่ยวิ่งเร็วกว่าดีกว่าหมีอีก ส่วนสองปะ
ตอนนี้3แล้ว
ใช่หมีก็ส่วน3ความแข็งแรงเราไล่ๆกันแล้ว
3แล้วเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย ไป เดี๋ยวถึงตรงนี้จะแยกก่อนนะ จะไปต่อไหม
ก็จะไปต่อสิ6 โลอีก4 โล
ดีมาก
ไปก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเหม่งเหม่งไปเลย ดูที่เนี่ยกิจวัตรประจำวันของนักวิ่ง เขาก็ต้องแบบ
อะไรนะ
ถ่ายรูป
อีกรูปหนึ่ง
เห็นปะเราก็ด้วย
ไม่ต้อง
นิดนึง
นะไม่ต้อง
อยากตีไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา